พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลเบิกบุญบารมีเบิกสิ่งดีๆทั้งหลายนำมาใช้ณปัจจุบันชาติพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลพลังพระพุทธเจ้าเปิดโลกเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์มากของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในพัทรกับนี้ นั่นก็คือนะโมพุทธายะได้แก่นะคือหมายถึงพระพุทธเจ้ากะกุปสันโทองค์แรกในพัทธกับนี้โมคือหมายถึงพระพุทธเจ้าโกนาคมองค์ต่อมาพุทธคือหมายถึงพระพุทธเจ้ากกสปะองค์ถัดมาทา คือหมายถึงพระพุทธเจ้าสมณะโคโดมองค์ปัจจุบันคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันยะคือพระพุทธเจ้าพระศีอริยเมตไตรในอนาคตการข้างหน้าคือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังพุทธศักราชห้าพันชีวิตคนเรานั้นเกิดมา นับพบชาติไม่ทวนบางคนสร้างบุญกุศลมามากมายแต่ปัจจุบันไม่รู้วิธีนำมาใช้หากได้ภาวนาพระคาถานี้จะยิ่งช่วยเชื่อมโยงดึงดูดดึงบารมีเก่ามาส่งเสริมการปฏิบัติทั้งจิตและชีวิตให้เจริญก่าหนารุ่งเรืองขอเชิญสวด หรือฟังพระคาถานี้เป็นสิริมงคลยิ่งนักแก่ผู้สวดทุกวันผู้ฟังทุกวันพระคถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลกเบิกบุญเบิกบารมีตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วเริ่มสวดดังนี้บทสวด นมัสการนอบนอ้อมบูชาพระพุทธเจา้าต่างนโมสามจบและวาดดังนี้นโมตัสสาภักขวะโตอรหะโตสาัมมาสัมพุทธทัสสะนโมตัสสาภักขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธทัสสะนโมตัสสา ภักวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสาขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตัสรูชอบได้โดยพระองค์เองพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลพระสังฆาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาล้วยณโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธ เปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวขา้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะนะมะพระทะพุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรยัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญานบารมีทั้งหลายทุกพบุกชาติของขพเจ้าจมมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขพเจ้า ณกาลบัดนี้ข้าพเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะพระพุทธังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาลโดยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะนะมะภะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบาร,รมีของพระรัตนตรยัยโปรดเชื่อมโยงบุญบาร,รมีทานบาร,รมีศีลบาร,รมีวิริยะบาร,รมี เมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีชาบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกพทุกชาติของขพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขพเจ้าณกาลระบดนี้ขพเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิต เปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะพระพุทธทงังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา ภาเปิดกิฏยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาลโดยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทธโมนะนะมะพระทะพุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบาร,รมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบาร,รมีทานบาร,รมีศีลบาร,รมีวิริยะบาร,รมีเมตตาบาร,รมีปัญญาบาร,รมีวาสนาบาร,รมีฌานบาร,รมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกพทุกชาติของขเจ้าจมมารวมกันณนะปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขเจ้าณนะกาลบัตนี้ขเจ้าขอเปิดโลเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาล โดยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะนะมะภะทะ พุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีชานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกพบทุกชา ของขเจาจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขเจ้าณกาลบัตนี้ขเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะพระพุทธังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาลโดยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดี พาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีณนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าโดยณโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะณนะมะพระทะพุทธังธรรมังสังคังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรยัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีชาบารมีญาบารมีทั้งหลายทุกพทุกชาติของขพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวขพเจ้าณกรลบัตนี้ขพเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะพระพุทธังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอารัธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอารัธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดกิจยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาลโดยนะโมพุทธยะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีณ เปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวขาว้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะนะมะภะทะพุทธังธรรมังสังคังขออำนาจบาร,รมีของพระรัตนตรยัยโปรดเชื่อมโยงบุญบาร,รมีทานบาร,รมีศินบาร,รมี วิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของขเจ้าจงมารวมกันณนะปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขเจ้าณนะกาลบัดนี้ขเจ้า ขอเปิดโลเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะพระพุทธทงังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดปรมีพุทธเปิดวัสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลโดยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะนะมะภะทะพุทธังธรมมังสังฆังขออำนาจบาร,รมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยมบุญบาร,รมีทานบาร,รมีศีลบาร,รมีวิริยะบาร,รมี เมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีชาบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกพบุุกชาติของขพเจ้าจงมารวมกันณนะปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขพเจ้าณนะกาลบัดนี้ขาพเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิต เปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาลโดยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทธโมนะนะมะพระทะพุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบาร,รมีของพระรัตนตรยัยโปรดเชื่อมโยงบุญบาร,รมีทานบาร,รมีศีลบาร,รมีวิริยะบาร,รมีเมตตาบาร,รมีปัญญาบาร,รมีวัสนาบาร,รมีฌานบาร,รมี ญาณบรมีทั้งหลายทุกพบุุกชาติของขเจ้าจงมารวมกันณนะปัจจุบันชาติและขอพลังบรมีทั้งหลายมาสู่ตัวขเจ้านณะกาลบัตินี้ขเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวขาว้าพเจ้าโดยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะนะมะภะทะ พุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศินบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีชานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติ ของขเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวขเจ้าณกาลบาดนี้ขเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยณโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะสาธุสาธุสาธุ ให้หมั่นสวดเป็นประจำทุกวันยิ่งหลายจบยิ่งดีแล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้นท่านตาเห็นประเสริฐดีนักแลสาธุขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ